เจนบอกว่าหนูทำไมมึงไม่ฟันอ่ะเมื่อกี้บอกฟันอะไรฟันมึงเหยินไม่ใช่เมื่อกี้ไอ้ปู
เออ
มึงจำไม่ได้เหรอเฮ้ยเจนกูขอโทษเพื่อนกูไม่รู้มึงก็ดูกูดิกูเข้าสุเหร่ามาเนี่ยกูเมา
เออ อืม
ใช่ไหมกูไม่รู้หรอกมันมีกระติกกินน้ำเราต่อยกระติกเลย
เออ
ตึ้มมือก็เจ็บนะเป็นแผลนะต่อยเพื่อ <laughs> ต่อยกระติกเลยตึ้มฝากระติกอะ
เออ
ฝาแม่งก็แตก
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ หนึ่งล้าน subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราว เรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตาม แค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ซอง
ในการที่เก็บข้าวเก็บแกงไว้ให้เราถูกไหมเอาบุหรี่เนี่ยไปสามซองต่อหนึ่งอาทิตย์
ใช่ใช่ ต่อหนึ่งอาทิตย์
เราไม่ต้องไปวิ่งแบบว่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ไม่ต้องไปวิ่งแล้วเราไม่ต้องไปวิ่งแล้ว
อืม
แต่เนี่ยไอ้บุหรี่สามซองเราที่ไหนเราก็ไปขายของขายขนมแม่งกินมั่งจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งโค้กมาเฮ้ยหนูบุหรี่เอาเอาขนมมาสามถุง
นะฮะ
เดี๋ยวก็บุหรี่ให้
สามถุงซอง
สามถุงซองเราก็จดเลยโค้กสามถุงหนึ่งซองวันไหนวันพฤหัสโค้กบิด
อืม อืม อืม
ทำไงอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ตามนั้น
อืม
เพื่อนนะนะ
อ่าฮะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปกู้ร้านค้าเองเราก็ไปกู้เขานะสิบใช้สิบสามเพื่อที่จะเอาเนี่ยซองเนี้ยมาซื้อบินมาซื้อบินที่จะขายของต่อ
อ่าสู้ต่อ
แล้วก็ถงดอกอาทิตย์ละสามซองสามซองสามซองขายของเพื่อที่ว่าจะเอาไอ้
กำไรอ่ะ
กำไรเนี่ยมาผูกกับข้าวข้าวแกงอาทิตย์ละสามซอง
มาเป็น อืมค่าข้าวค่าแกงสามซองเป็นหกซอง
ค่าข้าวอีกสามซอง นั่นแหละไอ้พวกนี้ก็กินอย่างเดียว
อืม อืม
กินมึงกินกันอย่างเดียวเลยเฮียมึงกินกันอย่างเดียวเลยเหมือนกูผ่อนบ้านผ่อนรถเลย มึงกินไม่สงสารกูเลยกูก็ไปกู้เขามา
เออ
มึงกินก็ไม่จ่ายกูเราก็ไม่ได้ค่อยได้ทวงเออแล้วแต่พวกมึงบางทีก็พูดนะเฮ้ยมึงมีบุหรี่แล้ววะโถ่ไอ้เฮียมึงกลัวกูไม่จ่ายเหรอบอกกูไม่กลัวหรอกไอ้เฮียมึงไม่จ่ายอ่ะเพราะมึงก็ไม่เคยจ่ายกันอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่เคยจ่ายพวกเนี้ยกินไอ้หนูมานี่แม่งซื้อสามถุงเนี้ยไอ้หนูสามข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดเนี้ยโอ้โหบัวลอยไข่หวาน
อืม อืม
เนี้ยของแข็งเหนียวสังขยาโอ้โหหน้ากระชีใส่รวมขันเดียวข้างนอกไม่มีนะ
นะ แล้วใส่ ไม่มี
เออของแข็งอะไรพวกเนี้ยใส่รวมกันเนี่ยอร่อยกินด้วยกันล้อมกันล้อมกันห้าคนกินเนี่ยกระบี่คันเดียว
อ่าใช่ ล้อมวง ไปกินอีกไหมอยากไปกินอีกไหม
ไม่ไม่แล้วโคก
เออไม่ต้องเหรอ
ตอนนี้ ไม่แล้วตอนนี้อยากกินแบบว่าเอ้ย
ไม่ต้อง กินทีละถุงมานะกิน
บัวลอยก็บัวลอยดีกว่า ไข่ใหญ่กินจะเข้าอีก บัวลอยดีกว่าไม่ได้รู้รสไอ้นี่บัวลอยไข่หวานอะไรเงี้ยไอ้อันนี้สังขยานะใช่ไปรวมกันเนี่ยมั่วซั่วตัวเหลงอะไร
มีปัญหาไหมในการขายของ
มีปัญหาก็มีแต่พวกนี้แหละแต่กับคนอื่นไม่มีเราเอาขึ้นห้องด้วยแอบเจ้าหน้าที่เราไม่ได้เสียเจ้าหน้าที่นะ
ยังไง อ่าฮะ
มึงค้นเดี๋ยวกูถือกระติกแล้วก็ค้นกระติกส่งมึงขึ้นไปก่อนข้างหน้าขึ้นไปก่อน
อ่าอ่า
พอขึ้นกระไดไปปุ๊บไอ้นี่ส่ง
อ๋อ
อ่าไอ้นี่รับ
ไอไอขึ้นอ่ารับอ่า
เราก็ให้ค้นบังหน่อยนี่โค้ไปเจ้าหน้าที่เราก็มาบังหน่อยไอ้นี่ไปแล้วผ่านไอ้นี่ยังไม่ผ่านถือกระติกขึ้นมาไอ้นี่ส่ง
บัง <laughs> บังเหลี่ยมอ่า เออ เออ อ๋อ
เราค้น
อ๋อ
ผ่าน
อ๋อ
เออเป็นแบบเนี้ย
เออ
แอบเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ตอนนี้รู้แล้วแหละ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้วขึ้นไม่ได้แล้วขนาดนมยังขึ้นไม่ได้เลยน้ำขวดหนึ่งแก้วใบหนึ่งแค่นั้น
อืมอันนี้คือการละครั้งหนึ่งนะตอนนั้นยุคนั้นนะมันคือทำได้ทำได้แต่ต้องแอบแอบขึ้นอืม
นาน ยุคนั้นยุคนั้นมันก็แอบกันแบบนี้ แอบขึ้นเขาก็รู้บางทีเขาก็ทำเป็นไม่เห็นอะไรเงี้ยเพราะเรา
นะฮะ อืมอาจจะมีเปิดติกมาเห็นถุงสองถุงอ๋อแต่ถ้าเอาไปขายเนี่ยก็ต้องแอบขึ้น
ลูกพี่ แอบขึ้นมาม่าก็ได้นะมาม่ามันขายหมดข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวหมูอะไรเงี้ยข้าวเหนียวไก่เงี้ยไข่หงสี่ลูกห้าลูกอะไรเงี้ยบุหรี่ซองหนึ่งก็ได้ละกินวันนี้จ่ายวันหนึ่งกินวันจันทร์จ่ายวันไหน
อืม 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 จ่ายวันอังคาร
อังคารก็ได้พฤหัสก็ได้แต่ต้องจ่ายนะ
อืม อืม อ่าฮะ
เยี่ยมญาติคนใหม่ส่วนมากจะขายคนใหม่คนใหม่แม่งแบบเข้ามาแล้วแบบว่าแม่งน็อกอ่ะ
โหยโหยเนาะอืมลิ้นหวาน
โหยติดหวาน มันต้องต้องหวานก่อนเติมก่อนสามถุงเอาไว้ข้าวเหนียวก็ฉีกเออคองแคงอะไรก็ว่าไปบัวลอยไข่หวานอะไรก็ว่าไปถุง
เออ ผมต้องบอกว่าการหากินเนี่ยหาเลี้ยงหาดูแลกันเนี่ยก็คือว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินการ
ดำเนินการ
อยู่อย่างนี้ดูตลอด
อยู่อย่างนี้วนอยู่อย่างนี้แต่ว่าไม่ไม่ได้ว่ามีเดี๋ยวว่าบุหรี่เยอะกาแฟเยอะมีบุหรี่ก็เดี๋ยวไอ้ปลามาแล้วไอ้หนูเดี๋ยวมึงมีบุหรี่ให้กูสักสามซองเหรอ
อืม อืม
เอาทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูไปส่งดอกแชร์หน่อย
อืม
อืมเล่นแชร์
เล่นแชร์
มึงเล่นแชร์ไปอีกเปียงมาได้ให้เราซองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห มึง
น้ำตาจะร่วง
ปาขอบคุณมากเลยให้กูซองหนึ่งกูนี่ไม่รู้เท่าไหร่แล้วมึงให้กูซองหนึ่งโอ้โหมึงเปียมาได้เท่าไหร่เปียได้เยอะนะ
เออ
ได้ไปร้อยร้อยซองเลยนะแต่ให้เราซองเดียวเอานาทีสามซองห้าซองเฟี้ยวมาก
อืม เดี๋ยว
<laughs> ให้ปลา ปลาซีกันไม่เป็นไรเพราะเราตีคู่กันเลยไอ้ปลาเจ็บไม่ได้เราก็เจ็บไม่ได้ปลาเจ็บเราเจ็บเราเจ็บปลาเจ็บ อยู่รอบนั้นก็คือว่าเราอยู่แบบปกติปกติธรรมดาซักผ้าล้างจานวิ่งข้าว
ตัดสินมาอะไร
ตัดสินมาสองปีรอบนั้นตัดสินมาสองปีอยู่ได้อยู่พิเศษทนได้ประมาณปีหน่อยๆเราก็ย้ายวัยหนุ่ม
ย้ายไปวัยหนุ่มอีก
วัยหนุ่มปทุม
ตอนนั้นเหลือโทษเท่าไหร่แล้วย้าย
ตอนนั้นเหลือประมาณสิบเดือนมีล็อกย้ายมาประกาศชื่อเลยวิทยุชุน
อืม
เอาย้ายไอ้ปาเยี่ยมญาติตอนนั้นเขามีเยี่ยมญาติวันเสาร์เยี่ยมญาติกรณีพิเศษบางบอนเอา ย้ายเฮ้ยทำไงวะเนี่ยเฮ้ยกูย้ายแล้วแม่งทำไงวะเนี่ยแม่งกระสับกระส่ายอ่ะไม่อยากย้ายวัยหนุ่มเพราะเราเราฟังมามากไงว่าเราอยู่กับกับบังอ่ะที่เขาอยู่วัยหนุ่มมาบังตู่อ่ะ
อืม อ่าฮะ
เราอยู่กับเขามาเขาก็เล่าเล่าเรื่องถึงวัยหนุ่มว่าแม่งแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็กลัว
อ่า
เราก็ไม่อยากไปอ่ะอีกใจหนึ่งเขาก็บอกว่าแม่งเฟี้ยวเขาเฟี้ยวไง
นะฮะ
แต่เราไปเราจะเฟี้ยวแบบเขาหรือเปล่าอ่ะ
อืมก็ไม่รู้ถูกไหม
ใช่ถ้าเฟี้ยวมันก็สบายถ้าไม่เฟี้ยวแม่งก็ลำบากวัยหนุ่มอ่ะเราก็ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งสมัยก่อนมันไม่มีทีวีแต่ผมไปมีพัดลมแล้ว
อ่า
ผมย้ายไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็ปล่อยปีนั้นแหละ
ไปลงแดนไหนฮะ
ไปลงแดนสองไปก็เหมือนเดิมไปแล้วไอ้หนูมึงพลาดแล้วไอ้สัตว์
โอ้ย
โจทย์โจทย์สมัยที่ว่าศาลเด็กเราก็อะไรวะเนี่ยโหแม่งอะไรกูวะเนี่ย
อืม
ชีวิตกูทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะพลาดก็พลาดเดี๋ยววะไอ้เหี้ยมึงเอาไงกูวะตามนั้นอ่ะเช้าเจอกันเราก็หยิบที่นอนเลยตรวจค้นอะไรเสร็จปุ๊บช่วงจังหวะวันวัยหนุ่มมามันบนโรงเรียนมันอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วเวลามันกินข้าวมันจะเดินวนลงมาแล้วมันจะขึ้นข้างบนอีกทีนึงตรงคอกอ่ะคอกแดนสองอ่ะคนใหม่เข้ามามันอยู่ตรงคอกน่ะมันเดินลงมาแล้วมันจะเจอเราเพราะมันต้องขึ้นกระไดตรงนี้
ใช่ อืม ครับ อ่าฮะ
เราค้นเสร็จอะไรเสร็จตรงนั้นเสร็จยึดของเสร็จยึดบุหรี่เสร็จตอนนั้นผบก็ค้นเสร็จอะไรเสร็จผบเป๋ย้ายไปตอนนั้นก็ย้ายไปบนรถเขาบอกเฮ้ยย้ายไปกับคู่คดีรอบเนี้ยนพรัตน์ตอนนี้เขาก็ออกมาแล้วบอกเฮ้ยถ้ามีเรื่องนะมีปัญหานะอย่าทิ้งกันนะเว้ยถ้ามึงมีเรื่องกูไปกับมึงถ้ามึงมีเรื่องมึงก็ไปกับกูด้วยบอกพวกมึงพูดเองนะตามเคตามนี้แล้วก็หลายคนไปปุ๊บพอเรามีปัญหาเราไม่เห็นใครเลยโคก
ที่พูดไว้บนรถก็คือ
มึงพูดกันเพื่อ มึงพูดเพื่ออะไรเนี่ยใช่ไหม
อืมอืมอืม
พวกมึงไม่มีปัญหา
เออ
พวกกูมีปัญหา
เออ
หันไปมึงอยู่ไหนกันน่ะ เราไม่เจอใครอ่ะเราก็เจอแต่เพื่อนเราเนี่ยไอ้คู่คดีเนี่ยที่ว่าไม่ถูกกันเนี่ยไปกับเราเว้ยมึงเจ็บกูเจ็บ
ที่บอกว่าชื่อนบเนี่ยนะ
ใช่มึงเจ็บกูเจ็บตัดของเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเราขึ้นห้องเขาจำแนกห้องเราก็ไปนอนห้องห้องนั้นเป็นห้องซอยชั้นสี่ห้องสิบเจ็ดตรงที่นอนเราไปจังหวะเราเดินถือที่นอนใช่ไหมแล้วกางเกงจับหมูเราอ่ะที่วางอยู่บนที่นอนที่เราจะไปเปลี่ยนข้างบนอ่ะ
อืม อ่า
แม่งหล่นหล่นเราก็วางที่นอนแล้วเราก็เก็บเกงกีจับหมูใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
เฮ้ยเขายืนกอดอกเลยพิงกำแพงเฮ้ยไอ้หนูว่าไงเราก็เก็บกางเกงใช่ไหม
อ่า
ไอ้เหี้ยโจทย์ โอ้โห โจทย์แบบจังๆเลยอ่ะไอ้หนูว่าไงเอาแล้วแม่งกูอะไรวะเนี่ยเราก็ไม่พูดเลยนะคือใจอ่ะสัตว์เราก็เดินถือนอนไปไม่พูดอะไรเราก็เดินไปเข้าห้องสิบเจ็ด
เออ อืม อืม
ชั้นสี่เราก็เข้าห้องไปห้องนั้นเป็นห้องซอยไปเข้าห้องไปประมาณสิบคนย้ายประมาณห้าสิบหกคนจับแนกตามห้องปุ๊บเขาไม่ถูกกับใต้แล้วที่มีไปอ่ะมีใต้ด้วยเพิ่งไอ้นี่มาแทงกันมาเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกใช่ปะ
อ่า
ห้องตรงข้ามตะโกนมาเดฟลพบุรี
เดฟสิบสองราศีเนี่ยนะ
สิบสองราศีตะโกนมา
อืม
ฝากไอ้หนูด้วยในห้องนั้นมีเพื่อนเราอยู่เราก็ไม่รู้จักหรอกคือเดฟอ่ะคือใครเราไม่เคยเจอแต่บางตู่อ่ะเคยเล่าให้เราฟังตอนที่อยู่พิเศษทนแดนหกว่าเป็นเพื่อนกับเดฟเป็นเพื่อนกับอาจารย์ปาน
อ่าฮะ อืม อื
เป็นเพื่อนกับพวกเนี้ย
อ๋ออาจารย์ปานก็ออก
เขาชุดเดียวกัน
อี พี แล้วไป
ออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว
อันนี้บางตู่อยู่ประชาอุทิศน่าจะเสียไปที่ตอนอยู่ลาดยาวสนิทกันตอนอยู่บางบอนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเดฟคือใครฝ่ายหนูด้วยเราก็เข้าห้องนั้นเขาก็ให้เรานอนตรงที่นอนมันจะมีเลขใช่ไหมมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขตามหัวนอนอ่ะ
อืม อ่า อ่าฮะ
เขาเฮ้ยหนูเดี๋ยวนอนนี่นะบอกขอบคุณครับเราก็นอนสุดท้ายเราก็ย้ายแดนหกแต่อยู่ไอ้หนุ่มเราไม่มีอะไรเข้าแค่ไปอยู่แดนสองได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ย้ายย้ายแดนหกไปปล่อยแดนหก แต่ไปกับเพื่อนเนี่ยเด็กโกบอเนี่ยบอกเฮ้ยมึงไปกับกูเปล่ากูไม่ไหวกับแม่งแล้วบอกทำไมอ่ะกระทืบจ่าแม่งเลยดีกว่ามันก็จะล่อจ่าดันและไอ้ไอ้ลานฝึก
อืม ใครเป็นคนหัวคิด
ไอ้เพื่อนเราเนี่ยที่ย้ายไปด้วยกันเนี่ยเขาไม่ค่อยดีกูไหวกับแม่งแล้วฆ่าแม่งเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
เออ ฆ่าเลยเหรอ
เออบอกใครบอกจ่าลานฝึกบอกมึงไปเถอะมึงไปมึงไปเถอะมึงไปเถอะกูไม่เอามึงหรอก เนี่ยอะไรวะเนี่ย มึงเล่นลานฝึกเลยเหรอ
เออ
จ่าไม่ได้นะจ่าไปแตะไม่ได้นะฟังเคยมานะเพื่อนอ่ะเคยมันอยู่แดนหกแล้วมันก็ไปเล่นจ่าทีเนี้ยมันก็ต้องมาฝึกลานฝึก
อืม เออ
เป็นความผิดอ่ะแล้วก็โดนมันนั่งสมาธิแล้วโดนเขาเตะโดนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เก็บยอดทุกวัน
เนี่ยหลับตาอยู่มันจะไม่รู้ว่าใครทำอะไรมันก็โดนเก็บยอดโดนอะไรทุกวันอ่ะแล้วบอกเออเรื่องมึงเหอะบอกโหมึงไม่เอากูเลยนี่หว่าเอาไอ้เหี้ยมึงเอาคนอื่นดิใช่ป่ะที่ไม่ใช่จ่ากูไม่เอาหรอก
เออ
แล้วจ่าเขาไปทำอะไรให้มึง
อืม
บอกโหดูมันฝึกเราขนาดนี้กูก็ฝึกได้เขาจะฝึกอะไรตั้งหนาวะแค่ว่ามันนั่งแล้วพื้นมันร้อนลานฝึกอะวัยหนุ่มมันร้อนแค่นี้เองสมัยก่อนนะออกมาจากป่ามั่งที่ว่าจะเป็นป่าข้างๆเป็นลานฝึกแล้วจะเป็นป่าเป็นเป็นหญ้าอะไรเงี้ยพุ่งออกมั่ง
อืม เออ อืม
ก็แค่นั้นไปลองไปนอนในรางน้ำมั่งรางน้ำขี้มั่งก็แค่นั้นมึงก็ทนหน่อยแค่นั้นเอง
อืม อ่า อ่าก็คือว่าโดนทุกคน
มันโดนกันหมดไม่ใช่ว่าเราเรือนจำอื่นย้ายมาก็โดนเหมือนกันมึงจะไปคิดอะไรมากดีเขาไม่เอามึงเข้าไปซุ้มข้างหลังใช่ไหมเอาเข้าไป
เออ เออ
โดนนะมีนะมีนะ
มีไหมเหรอ
เอามีคือว่าหน้าอ่อนมาคือจ่าคือแบบไม่ต้องฝึกก็ตัดยอดฝึกก็คือเข้าซุ้มอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
อืมรักรักความสบายนะแต่ลำบาก
เอาลำบากเออสบายปากลำบากตูดเลย
ตูด ใช่ไหมอยู่ตำรับตำรานี้เลยไหม
เอาไม่ไปตำราสบายปากลำบากตูด
อืมอะไรอย่างนี้ก็เข้าไปแดนหก
ย้ายมา ไปแดนหกอยู่แดนสองเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็มาจำแนกเราก็บอกว่าเราโทษน้อยเราเหลือประมาณสิบเดือนเขาก็เลยให้เอาชื่อเราอะย้ายแดนหก
อ่า อืม ก็คือเป็นแดนที่รับโทษน้อย
ลงโทษน้อยแล้วก็เป็นแดนใกล้ปล่อยแล้วก็เป็นแดนโรงครัว
อืม อืม
ศุลกรรมเราก็ไปอยู่แต่เราไม่ไปอยู่ศุลกรรมเราก็ไปอยู่ใต้ตึกไปเป็นโยธา
อืมโยธาใต้ตึก
เราก็ไปรดน้ำใช่รดน้ำทุกวันสนามหญ้าหญ้าตายหมดหัวหน้าฝ่ายก็บอกบอกมึงไม่ต้องมาอยู่ได้สนามมึงมาเย็บผ้าจิโกอะไรให้เรามาจับเข็มเย็บผ้าปักลิ่มอ่ะพวกลายผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
กูทำได้เหรอแบบเนี้ยมึงบ้าหรือเปล่า
อ่า
ให้กูมาปักลิ่มเนี่ย
อ่า
ลายผีเสื้อใช่ไหมไม่ทำไอ้เสมียนเขาบอกเฮ้ยเขาหยิบกรรไกรเลยไอ้แกแกแกแงบเนี่ย
อ่า อ่ากรรไกรตัดที่ได้อ่ะ
แต่คิดได้อ่ะบอกเฮ้ยพี่ตกลงพี่จะทำไม่ทำแต่ทำหรือเปล่า
ถือกรรไกรเหมือนคู่เราเนี่ยนะอ่า
ถือกรรไกรขู่บอกกูไม่ทำเฟี้ยงใส่หน้าแม่งเลย
อืม
กูไม่ทำมึงอะทำให้กูด้วย
แล้วไง
เดินออกเลยสุดท้ายมันก็ทำให้เราไม่ทำ
เออแล้วถือกรรไกรมาทำไมเมื่อกี้
ตัดได้
อ๋อ
สงสัยจะตัดได้ตัดได้แล้วแต่คิดได้ มึงขู่กูเหรอเนี่ย
ลุ้น กูว่าลุ้นแล้วเอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ๋อ
โดนแล้วนึกตอนแรกนึกว่าโดนแล้วเอ้ยมึงตัดคิดได้นี่หว่ามันมันก็ไม่ทำอะไรสุดท้ายก็มามันเป็นเป็นน้องมาเป็นน้องเราอีกทีนึง
อ่าอืม อ๋อ อืม
เราก็ให้มันทำมันก็ตัดยอดให้เราจากยอดวันละสิบตัวเงี้ยสิบสองตัวเงี้ยมันก็จัดการให้ตัดยอดเราเราก็ไม่ต้องทำอะไรสุดท้ายเราก็ไปทะเลาะกับเขาเตะบอล
ไปทะเลาะเรื่องอะไร
เตะบอล
เตะบอล
เตะบอลสมัยนั้นเราเกเรมากเลยเตะบอลคือว่าสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เราก็นอกเกมเตะขาเขามั่งเตะตัวเขามั่งอะไรเงี้ยกระโดดเตะเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
พวกมึงยาวไงเฮ้ยหนูทำไมทำแบบนี้อ่ะปล่อยเฮียพวกมึงเก่งอ่ะกูสู้ไม่ได้อ่ะไอ้มึงยาวไงอ่ะ
เออ เออ
ไอ้เฮียกับกูไหมอ่ะบอลสู้ไม่ได้อ่ะบอลแพ้คนไม่แพ้นะ
เป็น อ่าตำรานี้เลย
เราก็สไตล์นี้อยู่แล้วบอลแพ้คนไม่แพ้
อืม อืม
มึงยาวไงอ่ะ
อืม
โหหนูใจเย็นดิเล่นบอลให้มันสนุกสนุกหน่อยใช่ป่ะมันคงคิดนะไอ้เก่งกว่ามึงกูผิดแต่วะเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่ผิดได้ไงอ่ะมึงแดกกูทุกวันเลย
อืม
กาแฟอย่างเงี้ยว่าสามสี่ฟอยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีญาติใช่ไหม
เออ
นานๆทีว่าไอ้ตีมาเยี่ยมทีนึงพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคใช่ป่ะ
เออ
มึงของกูไปแดกหมดเลยกูไม่ได้แดกเลยเลย โอ้โห
<laughs>
มึงยอมได้เหรอ
เออ
มึงให้กูมั่งนี่มึงกินมึงก็ให้กูมั่งคายกูให้กูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเล่นไม่คายก็ทะเลาะกันจนถึงขนาดจะแทงกันเลยนะแต่ว่าพวกเขาอ่ะฝั่งนั้นอ่ะเขารู้ว่าเรามีมีเหล็กเขาให้เจ้าหน้าที่มาจู่โจมเอาเหล็กเราไปหมดเลย
เออ เออ ถึงขนาด อืม อืม
ที่แฝงอยู่บนราวอ่ะกางเกงใช่ไหมกางเกงที่เราแฝงไว้บนราวแล้วก็เหล็กเหล็กไว้
ครับ อ่าฮะ
กางเกงนี้เหล็กอันนึงกางเกงนี้ก็เสื้อเกงรูปไปหมดเลย
อืม
เราไม่มีเลยเขาก็ยังมาปิดเรา
เพราะเขารู้แล้วว่าเราไม่มีอาวุธแล้ว
เราไม่มีแล้วเขาก็ยังไม่ปิดเราไม่กล้ามาทำอะไรเราเพราะเราก็อยู่กันเยอะอยู่เราก็เอากันหมดแหละมือเปล่าเราก็เอา
อืม
สุดท้ายเราก็คุยกันจบโอเคไม่มีอะไรเข้าใจกันผิดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยหนูต่อไปอย่าทำแบบนี้นะเว้ยหนูเวลาหนูเล่นบอลเวลาหนูอะไรเงี้ยหนูเกเรอะไรอย่างเงี้ยบอกผมก็เสียตลอดอ่ะใช่ป่ะพวกแกเก่งอ่ะใช่ป่ะพวกผมสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแกไม่ให้พวกผมมั่งอ่ะให้พวกผมกินมั่งดิเอาอยู่ฝ่ายเดียวเลยอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
เออแล้วแกก็มาทำกับผมแบบเนี้ยมาโจมผมมาอะไรผมไม่ป่ะแล้วผมก็มือเปล่าแต่แกมาแบบว่าเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยเออต่อไปไม่มีแล้วต่อไปเราคือเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็โอเคก็ไม่มีอะไร
อืม อืม ก็เคลียร์จบไปแบบนี้
เคลียร์กันจบไปส่วนมากจะคุยผมก็คือแบบจะคุยเลยถ้าโจรตัวคือคุยเลยเอาไงแผลแม่งนานมาแล้วมึงจะเอาไง
อืม อืม
จบได้ไหมตัดสินใจนะก็คือจบก็จบไม่จบเราก็โดนคือโดนก็โดนไม่โดนก็ตามนั้น
อืม อืม
รับสภาพส่วนมากมันจะจบไง
ก็เลยไม่มีอะไรสุดท้ายก็ปล่อย
ไม่มีอะไร สุดท้ายก็ปล่อยจากแดนหกปล่อยไม่มีใครมารับนะผิดวันแต่พวกนั้นอ่ะพวกไอ้ตีอะไรอ่ะคิดว่าปล่อยวันที่ยี่สิบห้าแต่แม่งมาปล่อยวันที่ยี่สิบเจ็ดโทษสองปีปล่อยวันที่ยี่สิบห้าพวกมันคือเข้าใจแล้วปล่อยยี่สิบห้าแต่ยี่สิบห้าเราไม่ปล่อยมาปล่อยยี่สิบเจ็ดตังเราก็ไม่มีไอ้ตีให้มาเราก็เติมหมด
เดี๋ยว อ่าฮะ
สองพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ารถเงี้ยเราก็เติม เติมหมดเติมไม่หลับไม่นอนออกมาเราก็ติดเครื่องมาแล้วไงตังค์ไม่มีเลยเอาไงวะเนี่ยเฮียแม่งปล่อยวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วใครจะมารับกูวะเนี่ยแล้วไม่ปล่อยนะเช้าอ่ะปล่อยสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นมีอายัดศาลเด็กไงเพราะเราหนีมาจากบ้านมุทิตา
คือว่ามีผลเอามา
มัน
อายัดตัวเราด้วย
มันเป็นอายัดตัวหนีมาจากบ้านเด็ก
นะฮะ
ปุ๊บออกมาจากแดนอ่ะแปดโมงเช้าไปอยู่นะมันนอนอยู่ตรงนั้นศาลาแดนกลางอ่ะข้างนอกตรงลานฝึกอ่ะศาลาเยี่ยมญาติอ่ะนะที่เอาม้าเร็วมันยังมีม้าเร็วอ่ะปั่นจักรยานเนี่ยว่าเอาใบเยี่ยมญาติเข้าไปให้แดนนะนอนอยู่นั้นดีมีกับข้าวมีอะไรให้กินแบ่งเที่ยงกันแล้วอะไรก็แล้วสี่โมงเย็นเจ้าที่บอกมาเดี๋ยวกูปล่อยมึงแล้วกันไอ้เขาไปตามเองเขาไม่ยอมมารับมึงบอกขอบคุณมากพี่บ้านมึงอยู่ไหนบอกอยู่ฝั่งธนครับบางกอกน้อยเขาก็เอาตังค์ให้หกสิบบาทเขาคำนวณนะขึ้นรถนี้นะมึงต้องไปลงตรงนี้นะแล้วมึงก็ต่อรถนี้ไปลงตรงนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ เราก็ออกมาปุ๊บเดินมาแล้วก็ไปเจอเจ้าที่เจอพี่ที่ว่าคุมกองนอกเขาก็ขับรถมอไซค์เซอร์วิโก้
อ่าฮะ
ไปส่งกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวพวกกองนอกเพราะรู้จักกันกองนอกมันอยู่แดนหกเฮ้ยหนูกินข้าวก่อนกับข้าวแม่งก็เยอะเราก็กินข้าวเราก็หิวไปแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปส่งหน้าปากซอยตรงป้ายวัยหนุ่มไปเลยนั่งมอไซค์เขาเซอร์วิโก้บอกเฮ้ยเองอย่าเพิ่งขึ้นไปไหนนะเดี๋ยวรอรถประจำทางมาแล้วเองค่อยขึ้นไปนั่งนู่นนะไปลงตรงธัญญะตรงเรือนจำธัญญะนะเราก็รอแม่งไม่มาทีมอไซค์วินเข้ามาทีแซดปั๊บเข้าไปเรือนจำเราก็เรียกเลยเขาออกมาเราเรียกเลยสามสิบบาทเราก็โบกเลยบอกพี่ไปหน้าปากซอยหน่อยเขาไปส่งเรียกสามสิบบาทถึงเสร็จเราก็ให้เขาสามสิบบาทเหลือสามสิบแล้วผมจะไปสนามหลวงอะผมไปไงบอกเดี๋ยวเราขึ้นรถนะข้ามข้ามถนนฝั่งนู้นนะแล้วเราก็ขึ้นรถสายนี้แล้วก็ไปลงที่ฟิวเจอร์ฟิว
อ่า ฟิวเจอร์รังสิต
ฟิวเจอร์รังสิตเราก็ขึ้นเลยฟิวเจอร์รังสิตสิบบาทแล้วก็บอกกระเป๋ารถเมล์ฟิวเจอร์รังสิตครับเราก็มองตลอดเลยเรานั่งฝั่งฝานะมองตลอดพอถึงฟิวเจอร์เราก็ลงลงเสร็จเราก็งงเราก็เดินขึ้นสะพานสะพานที่ว่ามีของขายสะพานใหญ่ๆอะ
อ่าฮะ
สะพานลอยอะเดินข้ามไปฝั่งฟิวเจอร์
เพื่อที่จะไป
หารถที่จะไปสนามหลวง
อืมต่อ
ตอนนั้นเงินเหลืออยู่ยี่สิบบาทเราก็เอาไงต่อเราก็ไปยืนรอมันจะเป็นตลาดพอดีเลยรถมันจะเข้าจะออกตรงนั้นอะรถเมล์รถอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปมองป้ายรถเมล์นะสนามหลวงเราอ่านทุกคันเลยสนามหลวงสนามหลวงเราก็มองทุกคันเลยไม่มีเราก็เลยไปถามป้าที่ว่าขายผักอยู่แถวนั้นอะป้าครับไอ้รถที่จะไปสนามหลวงเนี่ยขึ้นตรงไหนครับบอกตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาก็มาหวานทุกสายเลยยังไม่มีเลยมึงยังบอกตรงนี้อีกเหรอ
เออ
เราก็ยืนอ่านอีกนะไม่มีเราก็ไปถามมอไซค์วินบอกพี่ครับรถที่ไปสนามสนามหลวงน่ะขึ้นตรงไหนครับตรงนี้แหละน้องเนี่ยรอตรงนี้เลยเดี๋ยวก็มาแล้วก็ไม่บอกสายแล้วนะมันไม่มีอ่ะเราก็เราเหลือยี่สิบบาทอ่ะเราก็ไม่กล้าขึ้นเอาไงวะเนี่ยโหแม่งออกมาสี่โมงเย็นอ่ะตอนนั้นแม่งกี่โมงแล้วอ่ะใช่ไหมเราก็ตัดสินใจเลยเดินข้ามฝั่งเลยไม่ขึ้นสะพานเลยนะเดินข้ามไปฝั่งเมเจอร์แล้วตอนที่เราจะเดินไปฝั่งเมเจอร์มันจะต้องข้ามแบบว่าเป็นเกาะกลางถนนอะไรเงี้ยไปเจอเจ้าหน้าที่
อืม
ซี หก เราก็ถามเลยว่าหัวหน้าครับสวัสดีครับผมเพิ่งออกมาจากวัยหนุ่มครับรถที่จะขึ้นไปสนามหลวงอ่ะขึ้นตรงไหนบอกนู่นเลยมึงขึ้นไปนู่นเลยหน้าเมเจอร์เลยสามสิบสองหรือสามสิบหกเนี่ยเราก็ไปเลยเดินถึงหน้าเมเจอร์เลยไม่ถึงหรอกเราไปเจอแบบว่าแม่งใส่กางเกงยีนอ่ะเสื้อลายสก๊อตสะพายกระเป๋าอ่ะไอสัตว์ตำรวจนี่ว่ะพอระแวงเราเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเพิ่งออกมาเรานึกว่าเราแบบว่ามีของอยู่ในตัว
เป็นโจรอยู่ <laughs>
แล้วก็ระแวงเนี่ย
เออสัญชาตญาณโจร
ไอ้เหี้ย สัญชาตญาณอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจนี่หว่าเราก็ไม่เดินต่อ
เออ อืม
จุดแม่งตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมีปัญหาของมันเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งค้นเจอเหี้ยอะไรวะเนี่ยเราก็ไม่คิดนะว่าใส่เสื้อแขนยาวมาคอเต่ากางเกงยีนตัวหนึ่งแรงเลอร์แล้วก็รองเท้าผ้าใบนันยางเราก็หยุดตรงเนี้ยไม่ถึงป้ายรถเมล์เลยรถมาไอ้สายที่เราจะต้องขึ้นเนี่ยเขียนสนามหลวงเลยเป็นรถรถเขียวสมัยก่อนมันยังมีรถรถเมล์สีเขียวอ่ะรถเล็กอ่ะ
อืม อ่า อ่ารถเล็กรถเล็กเมเล็ก
เออรถเล็กปุ๊บเราก็ขึ้นเลยสามบาทห้าสิบจากยี่สิบบาทจ่ายไปสามบาทห้าสิบแล้วเหลืออยู่สิบหกบาทห้าสิบไปเลยเราขึ้นอยู่เราก็นั่งอยู่บนรถยังไม่ถึงสนามหลวงนะเราเหลืออยู่คนเราคนเดียวอ่ะเป่ารถเมล์แม่งมาเลยแง้มๆอ่ะมันเดินมาแบบนี้เฮ้ยน้องสุดสายแล้วเดี๋ยวลงป้ายหน้าเลยนะ
เออ
ครับพี่เฮียอะไรเนี่ยไอ้สัส อะไรของมึงเนี่ย
คือที่ผ่านนั่งมองมาเนี่ยยังไม่ผ่านสนามหลวงสักที
ยังไม่ถึงอ่ะ
เออ
แม่งแง้มๆมาน้องสุดสายแล้ว ลงป้ายหน้าเลยนะอะไรวะเนี่ยครับพี่ แม่งจอดป้ายเลยเราก็ลงจอดประมาณเออประมาณห้าโมงกว่าไอ้ป้ายที่เราลงอ่ะจากที่ไฟอ่ะแม่งยังไม่ติดอ่ะไฟป้ายรถเมล์อ่ะเราก็นั่งรอใช่ไหมมีผู้หญิงนั่งคนหนึ่งที่ป้ายรถเมล์แล้วก็มีร้านร้านขายข้าวอาหารตามสั่งโอ้โหแล้วแม่งผัดข้าวอ่ะท้องแม่งก็ร้องกูหิวก็หิว
เออ อืม
ตังเหลืออยู่สิบหกบาทห้าสิบตังค์ไอ้เหี้ยหันไปมองเอาไงวะเนี่ยสั่งสั่งแม่งเสร็จแดกเสร็จแล้ววิ่งแม่งเลย
เออคิดในใจนะเออเออ
<laughs> คิดในใจ สั่งเสร็จแดกเสร็จวิ่งแม่งเลยไม่ได้เว้ยเฮียวิ่งแล้วกูจะไปไหนนั่งรอสายสามสิบหกไอ้เป่ารถเมล์บอกอ่ะมันสายเดียวกันใช่ไหม
เออ
มันบอกให้เรานั่งอ่ะปรับอากาศสายเดียวกับมันเนี่ยเราก็นั่งรอคันอื่นมาเราไม่ขึ้นเลยนะ
อืม
เรานั่งมองแบบจ้องอ่ะโอ้โหร้อนดึกอ่ะทุ่มอ่ะรถคันนี้แม่งมาทุ่มสองทุ่มอ่ะรถคันนี้แม่งมาปุ๊บเราขึ้นเลยเอาอ่านสนามหลวง
อ่าสนามหลวง
เราขึ้นเลยสิบห้าบาท
โอ้ยรถเป็นเป็นเป็นรถอะไร
สิบรถปอเนี่ย
ปอ
สิบห้าบาทสิบหกบาทเนี่ย
อ๋อสิบห้าบาทอืม
พอเราเหลือกลับมาน่ะห้าสิบตังค์
อืม
คือหมดตัวแล้วไอ้ใบบริสุทธิ์เราก็ไม่ได้ให้กระเป๋ารถเมล์ดู
โอ้โห
ว่าเรามีใบบริสุทธิ์เราอายเออเราก็ไม่ให้เขาดู
เออ อืม
สนามหลวงครับสิบหกบาทไม่ใช่สิบห้าบาทสิบหกบาทเขาว่ากูรอดไปถ้าเกินสิบหกบาทสิบเจ็ดบาทกูตายเลยกูก็ต้องแบบว่าปั๊มไปก่อนนะ
อืม อืม
ห้าสิบตังค์ผมขอแล้วกันนะ <laughs> ดีอะแม่งแบบพอดีอะแม่งเหลือห้าสิบตังค์อะเราก็ให้เขาไปไปเลยนั่งแบบสบายใจเลยนั่งซ้ายเลยนั่งดูริมทางไปเรื่อยพอไปถึงหนามหลวงไปถึงตรงธรณีบิดผมอะ
อ๋อ
คนมาลงเยอะไงเราก็เลยลงตามพอเราเดินเราต้องขึ้นสะพานปิ่นเกล้าพอเราเดินถึงสะพานปิ่นเกล้าไอ้รถคันที่เรานั่งมาอู่มันอยู่ตรงนั้นตีนสะพานปิ่นเกล้าแล้วกูลงเพื่อ ไอ้เหี้ย กูลงเพื่อ ไอ้เหี้ยเดินมาโคตรไกลอะไรวะเนี่ยโหแม่งแบบเสียลมอ่ะไอ้เหี้ยกูเดินเพื่ออะไรวะเนี่ยปิ่นเกล้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเดินนะมันไม่มีตังค์แล้ว
เออ จะอยู่น้ำหลวงเนี่ยถ้านั่งเรือข้ามฟากไปก็ถึงวัดระฆังแล้วพูดถึงถึงบ้านก็ใกล้แล้วแต่มันไม่มีตังค์แล้วไง
มันไม่มีตังค์แล้วใช่
ถูกไหมก็เลยต้องเลือกที่จะต้องเดินข้ามสะพานไปอีก
ต้องเดิน
โอ้โห
เสร็จแล้วต้องเดินเนี่ยพอไปถึงสี่แยกบางยี่ขัน
อืม
เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานอรุณอมรินทร์เสร็จปุ๊บเราก็ลงถึงจะเข้าบ้านพักรถไฟซอยสี่ที่บ้านพ่อปื๊ดแล้วก็พี่เราพี่สาวสามคนแล้วก็ผู้ชายสองคนห้าคนน่ะ
อ่าก็
เนี่ย
คือเราอ่ะจะคือเป้าหมายเป้าหมายเนี่ยคือที่บ้านเรา
ที่บ้านนี้แล้วก็เข้าซอยผมถึงลงสะพานขึ้นสะพานนะอรุณอ่ะผ่านหลวงพ่อบัดน้อยเราก็ไหว้นะขึ้นสะพานอรุณปุ๊บเราเข้าเลยหูถึงหน้าปากซอยคือแบบกูถึงบ้านแล้วปล่อยแม่งสี่โมงเย็น
อืม อืมถึงบ้าน
ถึงบ้านสามทุ่ม
สามทุ่ม ก่อนถึงบ้านเสื้อผ้าเดี๋ยวน้องๆทักไอ้พี่ทำไมเสื้อผ้าเปลี่ยนไปเนื่องจากเรื่องรายละเอียดเยอะจัด
เริ่มเยอะเยอะ
แล้วเล่าแบบว่าเห็นภาพทุกเรื่องก็เลยข้ามวันข้ามคืนกันเลยเชียวก็เลยต้องขออนุญาตไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนชุดกันหน่อยเหนียวเยอะไปหน่อย
เหนียวเหนียวเหนียว เอฟเฟกต์เยอะแล้วแล้วเดินเนี่ยเดินจากเดินจากสนามหลวงนะข้ามสะพานปิ่นเกล้าข้ามสะพานอรุณเนี่ยตัวเหนียวยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ยตัวเหนียวแล้ว
เออ เออเลยเปลี่ยนชุดกันมา
แต่วันนั้นก็เปียกเลยนะ
พอถึงบ้านปุ๊บเป็นไง
สามทุ่มเคาะประตูเลยพ่อเปิดประตูหน่อยใครบอกผมเองเขาเปิดประตูก็จำเสียงเราได้มึงไปไหนมา เรา
เดี๋ยวก่อนนะ
มึงไปไหนมา
เออ
สองปีบอกเพิ่งปล่อยออกมาเนี่ยมึงกินอะไรยังหาข้าวหาอะไรกินเราก็กินข้าว
ซึ่งเขาไม่รู้เลยเหรอระยะเวลาสองปี
เขาไม่รู้
หนูฮกซุนไปไหนมา
ไปไหนมาเพราะว่าเราโดนจับเราไม่เคยติดต่อที่บ้านเราก็คือว่าเราปล่อยแฮนด์บ้านเราเลยไม่ต้องไม่ต้องมาว่าเราคิดว่าเราอยู่ได้กินข้าวเสร็จก็ขึ้นไปข้างบนไปหาพี่สาวพี่แอนเขาก็ถามเลยมึงมีปะเนี่ย
เออ อืม
เพิ่งออกมาเพิ่งออกมาถึงบ้านเนี่ยเหงื่อท่วมเนี่ยถอดเสื้อเลยเหงื่อท่วมเลยเนี่ยมึงมีปะเนี่ย
เออ เออ ถามเราเหรอ
ถามเรามึงมีปะเนี่ยเอาให้กูหน่อย จะเติมจะเติมบอกไม่มีจะเอาที่ไหนอ่ะโอ้เพื่อนมึงก็มีเราก็เดี๋ยวก่อนมีตังค์ไหมขอแจกตังค์สิบบาทจะไปโทรศัพท์เออเดี๋ยวกูไปด้วยบอกจะไปทำไมไปซอยตรงไว้ไปไปไปโทรตรงซอยซอยสองวัดฉิมเราก็ออกมาจากบ้านเลยกดเบอร์ไม่มีเบอร์ใครหรอกหาเหตุจะออกมาจากบ้านเราก็ไปหยอดตู้เลยตู้เหรียญนะนะเราก็หยอดแล้วทำไมมึงไม่กดเบอร์แล้วจะให้กดเบอร์ใคร
อืม อ่า
มันไม่มีเบอร์ ติดไม่จะไปติดต่อใคร
เออ
เราก็เอาไงเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยพี่แอนกลับบ้านดีกว่าเราก็เดินเดินไปได้ครึ่งแล้วบอกพี่มีห้าสิบบาทป่ะบอกมึงจะไปไหนก็เดี๋ยวมาไม่เอาเหรอเฮ้ยมีมีมี
อืม เออ
มาห้าสิบบาทค่ามอไซค์ใช่ไหมเราก็เดินเลยจากซอยนพมาศแถวระหว่างสี่แยกศิริราชกับพันนกมันจะอยู่มาระหว่างกลางใช่ไหมซอยนพมาศเราก็เดินมาเลยมืดมากเดินไปถึงวัดระฆังกะเดินไปวัดหงส์ไปเจอมอไซค์วินตรงไอ้วัดระฆังเราก็เรียกมอไซค์วินไปสิบบาทไปที่วัดหงส์ไปไม่เจอใครไปเจอป้าป้าแป๊ดรู้จักกันก็ป้าแป๊ดนี่จะเป็นพี่ของแม่เจี๊ยบป้าแล้วพวกมันไปไหนหมดอ่ะพวกไอ้ตีพวกอะไรไปไหนหมดอ่ะอ๋อมันไปสะพานพุทธกันเดี๋ยวก็คงมาแล้วแหละขึ้นไปข้างบนป้าโทรหาตีให้หน่อยป้าเขาก็โทรหาตีบอกว่าเราอยู่นี่ตอนนั้นเจนก็อยู่แล้วนะเจอเจนแล้วนะพักหนึ่งมาก็กลับมากันเจนเขาโยนมาเลยเฮ้ยหนูว่าไงไทเกอร์ไทเกอร์ไง
เออ อืม อ่า อ่า นี
ไทเกอร์อะไรวะ
่ เออ
ไทเกอร์โยนมาสิบเราก็ไม่กล้านะเพราะว่ามันมีเด็กๆใช่ไหมเด็กๆพวกไอ้เผือกอะไรพวกไอ้ต้นไอ้อาร์ตอะไรพวกนี้มันอยู่
อ่าเริ่มมีชุดสองมาแล้ว
ศูนย์สอง
ชุดสอง
อ่ามันก็อยู่เราก็ไม่กล้าเสพเราก็เดี๋ยวให้พวกมันไปกันก่อนแล้วเราค่อยเสพมันกลัวเราเราก็ถอดเสื้อใช่ไหมแล้วมันก็กลัวเราพอมันไปกันเราก็เติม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 แล้วก็อยู่แบบเนี้ยแล้วเราก็กลับบ้านเอาไปให้พี่เรา
อ่า คอยเติม อ่า
เอาไปให้พี่เราให้ให้ทุกวันวันละสิบวันละสิบตอนนั้นมันก็ยังอยู่กับวงการนี้ใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
สมัยก่อนนะนะออกมามันก็อยู่ทุก
มันเยอะมากอะนะต้องบอกก่อนเลยว่าทุกซอยเลยดีกว่า
มันเยอะมันเยอะ มันมีกันหมดแต่ตอนนี้มันก็เลิกกันหมดตายมั่งอะไรมั่ง
อืม แต่เป็นสมัยก่อนนี่คือว่าไปไปทุกซอยนี่มีหมด
โอ้โหยิ่งไปเจอของปลอมด้วยนะโอ้โหยิ่งเมาเลยนะเจอของปลอมนะรอต้องนานรอบิดไม่เท่าไหร่มึงเอาของปลอมมาให้กูอีก <laughs> ดูดแล้วมันช้ำนะ
เออ
เราก็อยู่แบบเนี้ยอยู่ได้ประมาณไม่เท่าไหร่ได้ประมาณสามวันพูดถึงเขาเขาเสียไปแล้วเด็กวัดมะกอกมาฟันเรา
ใครอะ ปูประวิตร
ปูประวิตร
นี่นะที่หลายๆคนที่แบบว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยชอบถามว่าพี่พี่รู้จักปูประวิตรแซงโคไหมอะไรเงี้ยเออแซงโง่ไหมนะแซงโง่นะเป็นโจทย์เก่า
ปูประวิตร แซ่โง่แซ่แซ่โคแซ่โง่เนี่ยเออ เป็นเพื่อนกัน
อ่าตอนตอนแรกเป็นเพื่อนกันก่อน
เป็นเพื่อนกันแล้วเนี้ยเด็กมันก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่ปูเนี่ยชอบแบบมาแล้วแบบว่ามามาปล้นเงินให้ออกไปปล้นแล้วก็เอาของไปเอาเงินไปอะไรอย่างเงี้ยเอามาเอาเงินพวกมันมั่งอะไรมั่งพอเราฟังเราก็เดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวปูมาเดี๋ยวกูจัดการเอง
อืม อืม ไอ้ที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าความเป็นเพื่อนเรามีกันและกันเดี๋ยวกูจัดการเองนี่คือจัดการจะคุย
ใช่เดี๋ยวกูจัดการเอง จะคุยกับมันเอง เราก็กลับวัดหงมั่งแล้วก็ไอ้ต้นตะโกเป็นบ้านของน้องอีกคนหนึ่งปูมาวันนั้นไปเยี่ยมกับเจนไปเยี่ยมพวกปลาไปเยี่ยมที่เรือนจำ
อืม อ๋อ ในขณะนั้นเนี่ยปาโอรสเนี่ยอยู่ในเรือนจำ
อยู่อยู่ข้างในเราก็ไปเยี่ยมแล้วมันก็คุยกันเรื่องนี้เราบอกเออเดี๋ยวกูจัดการเองพอกลับไปเราก็เข้าสู่เหล่าเข้าสู่เหล่าเราก็ไปเติมเติมสีเขียว
โอ้โห้
โอ ยเราก็ไปเติมเลยสมุไรนี่พกเลยนะเหมือนอันนี้เลยนะขับมอไซค์นะพกเหน็บไม่ต้องไม่ต้องไปซ่อนไม่ต้องอะไรเหน็บหลังไว้สะพายอ่ะมันมีที่สะพายใช่ไหม
อืม อืม อ๋อคือสะพายไปเลยโจ้งๆเลย
สะพายไปเลยเราไม่ต้องไปแอบค้นมาก็เจอจะแอบทำไมเดี๋ยวบาดตัวเองอีกใช่ไหม เหน็บไปเลยไม่ต้องแอบพายไปเลยนึกว่าพระเจ้าตากขับมอ <laughs> เมาด้วยเมาด้วยโอ้โหเมาสามวันเมาแบบโอ้โหแม่งวิ่งนะ
โอ้โห เออ
สายเขียวอ่ะ
อืม
ทรมานแล้วขับไปถึงที่บ้านปุ๊บอาร์ตอยู่แฟนอาร์ตแล้วก็ไอ้เจนแล้วก็ปูประวิทย์แล้วก็เพื่อนปูคนหนึ่งเราก็เคาะประตูเขาไม่เปิดบอกเปิดประตูให้หน่อยบอกเปิดไม่ได้พี่เราก็นั่งยองๆอยู่ข้างนอกนะทำไมเปิดไม่ได้มันต้องเปิดข้างนอกพี่เฮ้ยเปิดอะไรข้างนอกมึงอยู่ข้างในล็อกอะไรข้างนอกเปิดให้หน่อยอาร์ตบอกเปิดไม่ได้พี่แทงมีดออกมามันยังมีร่องประตูอะเราก็นั่งอยู่อะ
เออ เออ เออ
ชึบเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย แทงมีดออกมาปึ๊บแล้วมันก็ลูดขึ้นตำปูมันล็อกอยู่ข้างนอกตำปูมันตอกแล้วมันงอใช่ไหมแล้วมันก็ล็อก
เออ อ่าอ๋อ
เออมันล็อกข้างนอก
เออ
มันก็กึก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 แล้วเฮ้ยเสียงอะไรวะบอกพี่เนี่ยตะปูเนี่ยมาติดตะปูเนี่ยพี่เอาตะปูออกแล้วก็เปิดเข้ามาได้มันให้คนข้างนอกล็อกให้แต่ตัวมันก็ออกไม่ได้นะไฟไหม้มามันก็ตายหมดนะมันล็อกตัวเองทำไมมันไม่ล็อกข้างใน
เออ เออ อืม
ให้ข้างนอกล็อก
อืม
เพื่อ โอ้โหแล้วดีมีดไม่โดนหน้าเรา
เออ
เราก็เปิดแล้วก็เอามีดออกเลยส่งให้อาร์ตไอ้ปูนั่งอยู่
อืม อาร์ตนี่อาร์ตโอรสใช่ไหม
อาร์ตโอรสตอนนั้นอาร์ตก็ยังก็ดื้อแล้วแต่ยังไม่ถึงตอนนี้
อืม อืม ครับ
ยังดื้ออยู่
อืม
เราก็เข้าไปเราก็เมาเฮ้ยมึงทำอะไรกันอ่ะเขากำลังเติมมันอยู่บอกเฮ้ยให้กูมั่งเด
อ่ะ
ไอ้เจนบอกว่าไอ้หนูมึงเล่นไม่เป็นมึงจะเล่นทำไมโอ้ยเฮียแค่นี้มึงก็เคี่ยวกู
อืม
ให้กูไม่ได้วะนิดนิดหน่อยหน่อยเออกูไม่เอาก็ได้เราก็นอนไอ้เจนบอกเฮ้ยหนูมึงดูฟันกูเดี๋ยวเป็นไรวะฟันมึงก็เหยินไง
เออ
เออไอ้เจนมันฟันเหยิน
ใช่ใช่
ฟันเหยินบอกฟันมึงก็เหยินเนี่ยทำไมอ่ะมึงฟันเลยเนี่ยฟันกูฟันเลยอะไรของมึงวะก็ฟันมึงเหยินมึงจะให้กูอะไรวะเราก็นั่งงงเราก็เมาด้วยนะเราเมาเขียวนะ
เจน เจนฟันเหยิน เออ เออ เราเมาเขียวมันเออ
เออ มันส้มเออเราเขียวอะไรของมึงมึงพูดเรื่องอะไรใช่ไหมกูไม่เข้าใจทีนี้ปูประวิตรก็เอางานเสร็จแล้วก็กลับเจนบอกว่าหนูทำไมมึงไม่ฟันอ่ะเมื่อกี้บอกฟันอะไรฟันมึงเหยินไม่ใช่เมื่อกี้ไอ้ปู
เออ เออ
มึงจำไม่ได้เหรอเฮ้ยเจนกูขอโทษเพื่อนกูไม่รู้มึงก็ดูกูดิกูเข้าสู่เหล่ามาเนี่ยกูเมา
เออ อืม
ใช่ไหมกูไม่รู้หรอกมันมีกระติกกินน้ำเราต่อยกระติกเลยตึ้มมือก็เจ็บนะเป็นแผลนะต่อยเพื่อ
เออ
<laughs> ต่อยกระติกเลยตึ้มฝากระติกอะ
เออ
ฝาแม่งก็แตก
อืม
มือเราก็แตก หูแม่งเจ็บเก็บอาการอายเด็กใช่ไหมเด็กอยู่อายเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวกูจัดการเอง
เออ อันนี้คือแผลแย่งมีดเหรอ
ใช่เรากำทางคมใช่ไหมเขาถือด้ามใช่ไหมเขาลูดดิ
โอ้โหแล้ว
ลูดเสร็จแล้วก็ปล่อยมันเสียวนะ
อ่า
แล้วก็ปล่อยปล่อยเสร็จแล้วก็ใส่หูโดนลุมสี่หนึ่งประวิตรไปกับไอเจนไปฟันกับไอเจนหลุดจากเราปุ๊บไปหาเจน
อืม
ที่เหลือสี่คนเนี่ยมาหาเราคนเดียว
โอ้โห
โอ้ย
คนละเล่มคนละเล่มคนละเล่ม
ไม่มีวิ่งวิ่งไม่ได้
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ